ตอนนี้แบบหอมมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบจะมาแชร์วิธีการเตรียมอาหารนะคะสำหรับ 3 วันนะคะ ก็คือเราทำอาหารครั้งเดียวนะแล้วก็สามารถทานได้ 3 วันเลยนะคะ คนที่ต้องออกไปทำงานข้างนอกทุกวัน หรือว่าอย่างแม่บ้านอย่างโมเนี่ยนะคะ ต้องเลี้ยงลูกเนี่ยการที่จะมานั่งทำอาหารทุกวันวันละ3มื้อเนี่ยมันก็ยากมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาเตรียมอาหารไว้นะคะทำทีเดียวทำทีละเยอะๆนะคะ แล้วเอาไว้ทานหลายๆมื้อเนี่ยมันก็จะช่วยในการประหยัดเวลาในการทำอาหารของเราได้เยอะมากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ตอนนี้โบหุงข้าวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะแบบไปทำอย่างอื่นนะคะ เราก็สามารถหุงข้าวไว้ก่อนได้เลยเนาะ เพราะว่าเป็นอะไรที่เราสามารถทำทิ้งไว้ได้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมนูแรกกันเลยค่ะ เมนูแรกนะคะ เป็นเมนูข้าวไรซ์เบอร์รี่หมูแดงค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักหมูกันไว้ก่อนนะคะ ก็จะมีหมูนะคะประมาณ 500 กรัมเนาะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะคะ 1 ช้อน ซอสหอยนางรมค่ะ 1 ช้อนค่ะ 3 เกลอนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ตำรวมกัน ก็ใส่ลงไปหมดเลยอันนี้ แล้วก็น้ำตาลนะ โบใช้เป็นน้ำตาล มะพร้าว ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นผงทำหมูแดงนะคะ จริงๆเราจะใช้ผงทำหมูแดงอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่ว่าโบอยากให้มันแบบเข้มข้นเนาะผงหมูแดงเนี่ยโบจะเอามาช่วยในการแบบช่วยเรื่องสีนะ จริงๆใช้สีผสมอาหารก็ได้นะคะ ยังไงก็ได้เนาะ ก็ ประมาณ 2 ช้อนนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ น้ำตาลก็อย่าลืมแบบ บี้ให้ละลายด้วยนะคะ เราใส่พวกสามเกลอพวก กระเทียมพริกไทยไปนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องความหอม เสร็จแล้วเราหมักไว้ 2-3 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าถ้าจะหมักแบบข้ามคืนไปเลยก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราไปทำส่วนอื่นกันต่อนะคะ
ระหว่างที่รอเดี๋ยวเรามาลวกผักกันนะคะ เอาน้ำใส่หม้อนะ แล้วเราก็วางตะแกรงนึ่งอาหารลงไปนะคะ ปิดฝาค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ
ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วโบจะเอาผักลงไปนึ่งนะคะ วันนี้มีบรอกโคลีนะ แครอท แล้วก็ถั่วลันเตานะคะ แล้วก็ผักใส่ลงไป เพื่อให้เป็นการประหยัดเวลานะ เดี๋ยวโบจะเอาไข่ลงไปนึ่งด้วยเลย ปิดฝาค่ะ รอเวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ ผักนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกก่อนนะ ระหว่างที่ตอนนี้เรารอหมูแดงนะคะ หมูแดงยังไม่ได้ที่เนาะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูแซลมอนนึ่งซีอิ๊วกันก่อนนะคะ
ใช้หม้อนึ่งใบเดิมนะคะ ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนะ
โบจะนึ่งผักกาดขาวให้สุกนิดนึงก่อนละกันนะคะ เพราะว่าโบชอบกินผักกาดขาวแบบนิ่มๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความสุกที่เราชอบเลยนะคะ อันนี้เป็นแซลมอนนะคะ แซลมอน 3 ชิ้นเนาะสำหรับ 3 มื้อนะคะ ระหว่างที่รอเราก็มาทำน้ำราดไว้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนนะ ซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรส 2 ช้อน แล้วก็ มี ซอสหอยนางรมค่ะ 1 ช้อน ก็น้ำตาลนะคะ ก้อนเล็กๆประมาณ 1 ช้อนนะ ชิมแล้วก็ปรับรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ พอผักเริ่มได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราเอาแซลมอนลงไปนึ่งเนาะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถเอาผักรองข้างล่างนะคะ แล้วก็เอาปลาวางข้างบนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราทำไม่เยอะเนาะ แต่ว่าวันนี้ทำเยอะนิดนึงนะคะ ก็เลยต้องแยกนะ นึ่งแค่ประมาณ 5-6 นาทีนะคะ เพราะว่าแซลมอนเนี่ยสุกง่ายอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ส่วนน้ำราดนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอามาราดตอนท้ายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราราดไปก่อนเนี่ย มันจะมีน้ำจากในน้ำอะค่ะปนเข้าไป รสชาติมันก็จะเจือจางเกินไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะคะ พอครบเวลา 5 นาทีนะคะ เราก็เอาน้ำราดที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปนะ จากนั้นเราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็นึ่งต่ออีก 2 นาทีนะ เสร็จแล้วปิดไฟค่ะ แล้วก็จัดใส่กล่องนะคะ แล้วเราก็ผักที่เรานึ่งไว้เมื่อกี้นะคะ พวกบรอกโคลีอะไรอย่างเงี้ย ใส่ลงไปด้วยก็ได้นะ สุดท้ายค่ะ ราดด้วยน้ำราด ที่นึ่งปลาเมื่อกี้เลยนะคะ หมูที่เราพักไว้เมื่อกี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาย่างหมูกันนะคะ
วันนี้โบใช้เป็นกระทะเทฟลอนแบบลอนนะคะสำหรับย่างโดยเฉพาะเลยนะคะ
ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาลงไปย่างเลยนะ ย่างด้วยไฟแบบกลางๆนะคะ ไม่ต้องแรงมาก เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดแรงมากเนี่ย หมูจะไม่สุกถึงข้างในนะคะ ตอนนี้แบบหอมมากๆเลยนะคะ ก็ ย่างให้สีเนี่ย ดีทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็ย่างให้แบบสุกถึงข้างในเลยนะ ดูหมูนุ่มมากเลยนะคะ อันนี้เป็นส่วนของสันในนะ เมนูผัดบะหมี่ผักใส่กุ้งนะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็ลวกผักก่อนนะ วันนี้โบใช้เป็นบรอกโคลีนะคะ พอลวกผักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาบะหมี่ลงไปลวกทีหลังนะคะ
ใช้หม้อก้นลึกนะคะ ใส่น้ำลงไปพอประมาณนะคะ แล้วก็ปิดฝาตั้งไฟไว้นะคะ
เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาบรอกโคลีนะคะ ใส่ลงไป ลวกให้สุกเลยนะคะ พอบรอกโคลีสุกนะคะ ก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วก็เอาบะหมี่ลงไปลวกนะคะ ลวกจนสุกเลยนะคะ อันนี้โบใส่บะหมี่ไป3ก้อนนะคะ เราก็กะดูนะว่าเราเอาเท่าที่เราจะทานนะคะ ว่าปริมาณเท่าไหร่ดีเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราใส่ผักใส่ไข่ใส่กุ้งเนี่ย มันก็จะเยอะขึ้นเองนะคะ พอบะหมี่สุกเราก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ตักขึ้นพักไว้ใส่ในชามนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันนะ นิดนึงนะคะ สัก1ช้อนชาก็ได้นะ ใส่ลงไปคลุกเส้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเส้นจะติดกันนะคะ เสร็จแล้วตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง
เมนูนี้ใช้กระทะแบบก้นลึกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเราคนเนี่ยจะได้ง่ายแล้วก็ไม่หก
ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ ให้หอมเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่กุ้งลงไปค่ะ เส้นใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักนะคะต่างๆนะข้าวโพด อันนี้ข้าวโพดสุกแล้วนะคะ แล้วก็ แครอทค่ะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ 2 ฟอง หรือว่าจะ 1 ฟองก็ได้นะ พอไข่เริ่มสุกก็ปรุงรสนะคะ ด้วยซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสปรุงรสนะคะ สักช้อนครึ่งนะ แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมค่ะ 1 ช้อน น้ำตาลนะคะ ตัดรสเค็มนิดนึง ผัดให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชาติดูตามชอบได้เลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเตรียมอาหารนะสำหรับ 3 วัน 3 เมนูของเราในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้เป็นไอเดียสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะเตรียมอาหารอยากจะทำอาหารทานเองนะคะ แล้วก็อยากให้ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ รักษาสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ